สำนักงานเกษตรจังหวัดสุรินทร์ได้นำระบบส่งเสริมการเกษตร Training and Visit System หรือ T&V System ที่เน้นการฝึกอบรม ถ่ายทอดความรู้ และเยี่ยมเยียนเกษตรกร มาเป็นกลไกในการขับเคลื่อนการส่งเสริมการเกษตร ตามนโยบายของรัฐบาล และตามภารกิจของหน่วยงาน เพื่อให้การดำเนินงานโครงการและกิจกรรมต่างๆ เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ และบรรลุเป้าหมายได้ตามวัตถุประสงค์ การนำระบบ T&V System มาขับเคลื่อนการดำเนินงานศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนตำบลนาหนองไผ่ อำเภอชุมพลบุรี จังหวัดสุรินทร์ให้ประสบความสำเร็จ โดยเป็นจุดเรียนรู้ถ่ายทอดองค์ความรู้ และเทคโนโลยีด้านการจัดการดินและปุ๋ยให้แก่สมาชิก เกษตรกรทั่วไปในชุมชน ภายใต้การขับเคลื่อนงานของสำนักงานเกษตรจังหวัดสุรินทร์ร่วมกับสำนักงานเกษตรอำเภอชุมพลบุรี โดยได้นำองค์ประกอบของระบบ T&V System มาขับเคลื่อนงานดังต่อไปนี้ การถ่ายทอดความรู้หรือ Training ดำเนินการสร้างกระบวนการพัฒนาเจ้าหน้าที่ส่งเสริมการเกษตร เสริมสร้างองค์ความรู้ สมรรถนะ และทัศนคติที่ดีในการทำงาน เพื่อให้มีศักยภาพในการปฏิบัติงานในพื้นที่ ผ่านการประชุมสำนักงานเกษตรจังหวัด การประชุมเกษตรอำเภอประจำเดือน การประชุมเจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรอำเภอประจำสัปดาห์ การประชุมเจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบโครงการ การจัดเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้หรือเวิร์กช็อปต่างๆ เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจ เพิ่มเติมประสบการณ์ และแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในด้านวิชาการ เทคโนโลยี นวัตกรรมด้านการผลิต รวมทั้งการฝึกอบรมต่างๆ เพื่อให้เจ้าหน้าที่มีความรู้ ทักษะ พร้อมทำงานตามภารกิจหน้าที่ และสามารถปรับตัวให้เท่าทันกับสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงตามยุคสมัย และความก้าวหน้าของเทคโนโลยี โดยสำนักงานเกษตรอำเภอชุมพลบุรี ได้จัดกระบวนการเรียนรู้ เพื่อเป็นการถ่ายทอดองค์ความรู้ด้านการจัดการดินและปุ๋ย ให้แก่สมาชิก ภายในศูนย์จำนวน 4 ครั้ง และเครือข่ายอื่นๆ เช่น สพก.แปลงใหญ่ ศดปช.เครือข่าย ตลอดจนเกษตรกรทั่วไปในชุมชน การเยี่ยมเยียนหรือ Visiting สำนักงานเกษตรจังหวัดสุรินทร์ร่วมกับสำนักงานเกษตรอำเภอชุมพลบุรีดำเนินการวางแผนเพื่อกำหนดทิศทางและเป้าหมาย วิธีการและระยะเวลาในการเยี่ยมเยียนทั้งแบบรายบุคคล แบบกลุ่ม และแบบมวลชน เพื่อถ่ายทอดองค์ความรู้เทคโนโลยีข้อมูลข่าวสาร การให้บริการติดตามผลการดำเนินงาน และแก้ไขปัญหาทางการเกษตรให้กับศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนตำบลนาหนองไผ่ได้อย่างมีประสิทธิภาพ การจัดการข้อมูลหรือ Data Management ทางศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนตำบลนาหนองไผ่ อำเภอชุมพลบุรี มีการขับเคลื่อนกิจกรรมตามบทบาท ภารกิจของศูนย์ได้อย่างต่อเนื่อง มีแผนการให้บริการตรวจและวิเคราะห์ดิน การให้คำแนะนำในการจัดการดินและปุ๋ยแก่สมาชิก และเกษตรกรในชุมชน การจัดทำแปลงเรียนรู้เพื่อเป็นจุดสาธิต การใช้ปุ๋ยตามค่าวิเคราะห์ดิน ร่วมกับการใช้ปุ๋ยชีวภาพ PGPR2 การจดบันทึกผลการจัดทำแปลงเรียนรู้ในรูปแบบเก็บข้อมูล การใช้แอปพลิเคชัน รู้ดินรู้ปุ๋ย เพื่อให้คำแนะนำการจัดการดิน และการใช้ปุ๋ยตามค่าวิเคราะห์ดิน การเก็บข้อมูลพื้นฐาน เช่น การใช้ปุ๋ย ต้นทุนการผลิต และผลผลิตของสมาชิก และเกษตรกรทั่วไป มีการรวบรวมความต้องการการใช้ปุ๋ยเคมีของสมาชิก ในกลุ่มและเกษตรกรทั่วไปในชุมชน เพื่อรวบรวมจัดหาจัดซื้อแม่ปุ๋ย และนำมาให้บริการผสมปุ๋ย แก่สมาชิก และเกษตรกรทั่วไปในชุมชน การสนับสนุนหรือ Supporting ทางศูนย์ได้รับการสนับสนุนทางด้านโครงสร้าง เครื่องมือ อุปกรณ์ ขวัญและกำลังใจ รวมทั้งด้านวิชาการต่างๆ โดยมีการบูรณาการการทำงาน และได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงานต่างๆ ในการขับเคลื่อนการดำเนินงาน ดังนี้ 1. สำนักงานเกษตรจังหวัดสุรินทร์ และสำนักงานเกษตรอำเภอชุมพลบุรี สนับสนุนงบประมาณและวัสดุครุภัณฑ์ องค์ความรู้ในการจัดการดินและปุ๋ยอย่างมีประสิทธิภาพ และถูกวิธี ตามหลัก4ถูกคือ ถูกสูตร ถูกอัตรา ถูกเวลา และถูกวิธี องค์ความรู้เรื่องการใช้ปุ๋ยชีวภาพ PGPR2 และการใช้แหนแดงในนาข้าว 2. สำนักงานการปฏิรูปที่ดินจังหวัดสุรินทร์ สนับสนุนรถแทรกเตอร์ 98 แรงม้าจำนวน 2 คัน เพื่อใช้รณรงค์การไถกลบตอซัง ลดการเผาเศษวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตร และให้บริการแก่สมาชิกในกลุ่ม และเกษตรกรทั่วไปในชุมชน 3. สถานีพัฒนาที่ดินจังหวัดสุรินทร์ สนับสนุนโดโลไมต์จำนวน 10 ตัน เมล็ดพันธุ์พืชปุ๋ยสดถั่วพร้าจำนวน 2 ตัน พด.ต่างๆ 4. สำนักงานเทศบาลตำบลนาหนองไผ่ สนับสนุนชุดตรวจวิเคราะห์ดินจำนวน 100 ตัวอย่าง 5. องค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์ สนับสนุนชุดตรวจวิเคราะห์ดินจำนวน 100 ตัวอย่าง โดยบูรณาการร่วมกับสำนักงานเกษตรอำเภอชุมพลบุรี และศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนตำบลนาหนองไผ่ เพื่อให้บริการตรวจวิเคราะห์ดิน ให้แก่เกษตรกรเป้าหมาย ในพื้นที่ตำบลกระเบื้อง ที่เข้าร่วมโครงการการลดต้นทุนการผลิต โดยการใช้ปุ๋ยตามค่าวิเคราะห์ดิน การนิเทศงานหรือ Supervision สำนักงานเกษตรจังหวัดสุรินทร์ ได้กำหนดแผนการดำเนินงานติดตาม นิเทศงานตามระบบส่งเสริมการเกษตรประจำปี 2566 จำนวน 6 ครั้ง ทั้งในรูปแบบออนไลน์และออนไซต์ เพื่อเป็นการกระตุ้นติดตามการดำเนินงานให้เป็นไปตามวัตถุประสงค์ ตลอดจนสามารถแก้ไขปัญหา อุปสรรคของศูนย์ได้อย่างรวดเร็ว และให้ข้อเสนอแนะเพื่อให้การดำเนินงานเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ การขับเคลื่อนการส่งเสริมการเกษตรโดยใช้ระบบ T&V System มาเป็นกลไกในการขับเคลื่อนงาน ทำให้ศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนตำบลนาหนองไผ่ อำเภอชุมพลบุรี จังหวัดสุรินทร์ มีความเข้มแข็ง จากการจำหน่ายปุ๋ยอินทรีย์และปุ๋ยเคมี เป็นที่เชื่อถือจากสมาชิกในกลุ่มและเกษตรกรทั่วไปในชุมชน เกิดการสร้างเครือข่ายกับกลุ่มแปลงใหญ่จำนวน 23 แปลง มีการบริหารจัดการศูนย์ที่เป็นระบบตามโครงสร้าง บทบาทหน้าที่ของคณะกรรมการ มีกฎระเบียบข้อบังคับ เกษตรกรได้รับการส่งเสริมและพัฒนาที่สอดคล้องกับศักยภาพ ขีดความสามารถ และความต้องการที่แท้จริง ส่งผลให้เกษตรกรมีความเข้มแข็ง มีคุณภาพชีวิตที่ดี และมีรายได้เพิ่มขึ้น ตามวิสัยทัศน์ของกรมส่งเสริมการเกษตร